โอเคครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมก้อง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Slither EP 2 นะครับผม ตบมือ ยาฮู นะ ก็เข้าเกมกันเลย เออ เข้าเกมเลยดีกว่า อันนี้เอาออกเลย โอเค ผมคิดว่าผมได้ชื่อแล้วแหละนะ มีน้องคนหนึ่งเขาพิมพ์มาบอกว่า นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ เนี่ย นี่แหละครับผม น้องเขาบอกว่า มันมีสมพงษ์แล้ว ทำไมมันไม่มีสมเพ็ง งั้นผมก็จะตั้งชื่อว่าสมเพ็งนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษด้วย ภาษาไทยได้ไหม สมเพ็ง ถ้าภาษาไทยได้ไหม สมเพ็ง โอเค ไปเล่นกันเลย ก็สกินใจพี่ว่านะ เอ้ย ปะกึกกึก เฮ้ย ผมอยากกินไอ้เนี่ยว่ะ เนี่ย ไอ้ตัวใหญ่ๆ เอ้า ตายแล้วเหรอ สมพรปากเลยล่ะครับผม หวานปาก หวานเจี๊ยบ อะไรกันครับดี มึง ไม่เอา ผมไม่เคยสั่งไลน์แมนเลยใช่ไหม ฟู้ดแพนด้าก็ไม่เคย แกร็บก็ไม่เคย แต่อาผมชอบสั่งนะ ของแท้เขาเล่นกันอย่างนี้น้อง สปื๊บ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  นะ เกมนี้ผมก็เล่นมาตั้งแต่อยู่อนุบาล ไม่ อยู่ ป.1 นะ โคตรสนุกเลย ป.1 หรือประมาณ ป.3 นี่แหละ จำไม่ค่อยได้ เตี้ย ไอ้เตี้ย อย่ามายุ่ง โอ้โห ยังไง ยังไง ไอ้จะปุ๊บ ปุ๊บ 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 เออ โอ้ my god เฮ้ย มึงนี่หลายครั้ง พวกมันจะชอบเล่นอย่างเงี้ย มันจะพุ่งเข้าหากัน แล้วมันก็จะเหวี่ยงออก ออกมาจากตัวตัวเองดิวะ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย มีสกินเพลย์สโตร์ด้วยเหรอวะ อย่างชอบ อย่างชอบ เฮ้ย สกินรูปหมัดก็มี อย่างเท่ โอ้โห จะได้กินตัวไหนไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย วิชานะ วิชาหลบหลีกนะ รูปดาวมี อย่างเอาเลย นั่น กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว โอ้ โอเค ต่อเลย ไม่พูดมาก เอาเว้ย แม่ย้อย กูจะล้างแค้นให้ได้เลย เจอกู อะไร เสียงอะไร บ้า เล่นแล้วอิน เล่นเกมหนอนแล้วเล่นเกมหนอนแล้วหลอน นี่ไง ได้ ได้ ตึ๊ด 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 อ้าว อ้าว แหลก แหลก อย่าดู อย่าตรงนะ เดินไปอย่าตรงนะ เอ้ย เลื้อยไปอย่าตรงนะ แค่นั้นแหละ ถ้าไม่อยากตายก็อย่าตรงไป สปุ๊บ อย่างเงี้ย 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 ไปเกิดใหม่น้อง ไปเกิดใหม่ ไม่ต้องเล่น เกิดใหม่ ไม่มีชื่อผมติดอันดับเลยวะ แย่ชะมัด ผมอยู่อันดับ 512 เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย มันเยี่ยมมากเลยเนาะ ซาร่า จะล้อมแม่งให้หมดเลย เนี่ย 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 เตี้ย เตี้ย นี่คือการจับกุม โปรดอยู่ในความสงบ ถ้าไม่อยู่ในความสงบ วีรัดเข้าไปกว่าเดิม อยู่ในความสงบเดี๋ยวนี้ แตก เรียบร้อย เสร็จโจ เสร็จโจ เสร็จโจครับ เสร็จโจ จะเป็นแน่ ไม่เหมือนพาร์ทก่อนนะ เลื้อยไปอันนี้ เลื้อยไปจะกินเขา แต่โดนเขาหัวฟาดเขาไม่เอานะ แตก เออ กินไป กินไป เตี้ย มึงกินไป เตี้ย เออ ไป กูกินด้วย สวบ เฮ้ย ผมอยู่อันดับไหน 500 กว่านะ โอเค 500 กว่า บูตี จะตัดต่อย ผมไม่ถนัดเล่นข้างซ้าย ผมถนัดเล่นข้างขวา มัน ตอนนี้มีแต่ตัวจะกินผมนะ ผมบอกเลย มีแต่ตัวจะกิน โอ้ ชื่อแม่งอย่างเท่ 000000000 อะ ตอนนี้ผมเท่างูอนาคอนดายักษ์ที่สุดในโลกแล้ว ไททันโนโบอา อย่านะ อย่านะ เหลือให้อยู่นะ จะเป็นไงแน่ อันแน่ รัวๆ ฮะ รัวๆ ฮะ บอกเลย 500 กว่า นี่ ไอ้พวกนั้นเท่าไหร่ 6,000 กว่า ผมหก ฮะ เฮ้ย ผมอันดับ 10 ว่ะ เฮ้ย ผมอันดับ 10 ว่ะ ผมอันดับ 10 ว่ะทุกคน เอ้า อะไร โอ้ My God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  อะไรกันครับเนี่ยนะ โอเค ผมจะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้ว ถ้ามันได้เยอะก็จะเนาะ ไป เล่นกันต่อ เจอผมบอกเลย ปุ๊บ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  อ่ะฮะ โอเค ตาสุดท้าย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าครับ จัดเต็มแน่นอน บ๊ายบาย